เฮ้ย ยังขาดไปอีก 3,000 ว่ะไม่พออยู่ดี เฮ้ยที่รัก เขาขอเงิน 3,000 หน่อยสิ
ไม่มีจะไปไหนก็ไปไป
ที่รัก 3,000 เองนะ
ไม่มีเว้ย
โอ้ที่รักที่รักคนสวย ขอ 3,000 เองนะจ๊ะ
โอ้ย เอางี้ดีกว่าถ้าเกิดว่าพี่อยากได้เงินน่ะเรามาเล่นเกมกันหน่อยไหมถ้าเกิดว่าพี่พูดตามฉันได้ครบ3ประโยคอ่ะฉันให้พี่เลย 3,000
แล้วถ้าพี่พูดผิดอ่ะ
กูตบมึงหนึ่งที
3 ประโยคแลกกับเงิน 3,000 เฮ้ยโอเคได้
1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่
2เฮ้ยที่รักที่รักตบเขาทำไมอ่ะ
กูบอกให้มึงพูดตามกูไม่ใช่มาตอบคำถาม
เออจริงด้วยแฮะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะเอาใหม่
1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่
1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่
ผิด
ไม่จะผิดได้ไงอ่ะเฮ้ย
กูบอกให้มึงพูดตามกูแล้วมึงจะมาตั้งคำถามกูทำไมวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่เล่นแล้วโอ้
เฮ้ยเดี๋ยว เอาใหม่อีกรอบไหมถ้าเกิดว่ารอบนี้พี่พูดตามฉันได้อะฉันให้เลย 4,000
4,000 เลยเหรอ โอเคเอาก็เอาวะ 4,000
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว เฮ้ย ตบเขาทำไมอ่ะ เออว่ะ ไอ้ป๊อปติดเงินกูอยู่ 3,000 นี่ว่ะ เออ ไม่งอมึงก็ได้ ไอ้ป๊อป เงิน 3,000 ที่มึงยืมกูไปเมื่อไหร่จะคืนวะ เฮ้ย
เงินน่ะกูไม่มีหรอกเว้ยกูมีแค่ตัวกับใจนี่แหละเอาปะล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ป๊อป นี่มึงกะจะไม่คืนงูกูแล้วใช่ไหมมึงกะจะไม่คืนแล้วใช่ไหมฮะนี่มึงพูดมาตรงเลยดีกว่ามึงกะจะไม่คืนกูแล้วใช่ไหม มึงไม่ต้องมาขำเลยนะ
ใช่กูไม่อยากคืน เฮ้ยพอกูล้อเล่น มึงอย่าทำจมูกน่ากลัวดิวะกูกลัวนะเว้ย เอองั้นเอางี้ มึงให้กูยืมอีก 7,000 ดิแล้วเดี๋ยวกูจะคืนให้มึงก่อน 3,000
ไอ้ป๊อปนี่มึงนี่ด้านหน้าจริงๆเลยป๊อป
หน้าด้าน
เออมึงนี่เป็นคนหน้าด้านจริงๆเลยป๊อปในชีวิตกูเนี่ยเจอคนหน้าด้านมาเป็นหมื่นเป็นร้อยเป็นพันเป็นแสนเนี่ยแต่กูยังไม่เคยเห็นใครหน้าด้านเท่ามึงเลยไม่มีหลายอย่างไอมึงเนี่ยไม่มีอย่างไอเลยป๊อปมึงเนี่ยไม่คืนกูไม่พอมึงแถมยังจะมายืมเพิ่มกูอีก 7,000 หรือไอ้ป๊อปจิตใจมึงทำด้วยอะไรวะฮะทำไมมึงหน้าด้านแบบนี้มึงไม่คิดบ้างเลยว่าจะให้กูไปหาจากไหนให้มึงวะ
เออ
มึงนี่ไร้อย่างไอจริงๆเลย
ใจเย็นไม่มีก็ไม่เป็นไร ก่อนหน้านี้กูติดมึงอยู่ 3,000 ใช่ป่ะ
เออ
เออแล้วเมื่อกี้กูขอยืมเพิ่มอีก 7,000 งั้นมึงก็หัก 3,000 ที่กูติดอยู่ออกไปไง นั่นก็เท่ากับว่ามึงจะติดกูแค่ 4,000 บาทโอเคไหม
เฮ้ยเดี๋ยว
มีอะไรอีกวะกูยังพูดไม่เคลียร์อีกเหรอ
กูไม่ชอบเป็นหนี้ใครเว้ยคนอย่างกูมีศักดิ์ศรีพอเอาไป 4,000 มึงกับกูไม่มีอะไรแล้วนะ โอเคไหม
โอเคไหนเมื่อกี้บอกไม่มีเงินไงวะ
กูไม่ถึง 7,000 อ่ะกูไม่มีเว้ยแต่กูมี 4,000 พอดี เมียกูให้เงินเมียกูให้มากูเงินกูใช้ 4,000 วันละเว้ย เฮ้ยกูมาทวงหนี้ไม่ใช่วะไอ้ป๊อป ไอ้ป๊อป ไอ้เตี้ยไอ้เสาหลักกิโล